บ่
ว้า
ชิมหน่อยชิม
โอ้
เออ ฮ่าฮ่าอืมอืม อืม อ่ะมาครับ ขนมจีนนะครับวันนี้น้ำยาปลาดุกนะครับเอ้ยแซ่บๆนะครับ ปลาดุกกับพริกนะฮะ <laughs> นี่ครับ ใส่จานเลย ไม่อร่อยให้ติ อืม นี่ครับนัวๆ ไปกินกันเลย เอาครับ ใส่ผักนะครับดูผักครับ นี่ ตามชอบนะใครชอบผักอะไรก็ใส่ไปครับ เรียบร้อยครับเมนูวันนี้ครับกินได้ครับ แซ่บบ่ แซ่บบ่
ว้า
ชิมหน่อยชิม
โอ้
เออ ฮ่าฮ่าอืมอืม อืม